สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน ผมจะมา แนะนำวิธีการนะครับ เตรียมของนะ อย่างแรกนะครับเนี่ยของที่เราเตรียมมีแค่นี้นะครับหนึ่ง สินค้าที่เราจะไปขายก็คือไอศกรีมนะครับ เตรียมใส่ถังให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการขายก็จะเป็นพวก ถ้วยกรอบขนมปังแล้วก็ถ้วยช้อนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีเตรียมมะพร้าวสดไปด้วยนะครับ มะพร้าวสดเนี่ยเราเตรียมไปแค่5ลูกนะครับ5ลูกนี่ก็5ลูกก็คูณ2นะครับ เพราะว่าเราต้องผ่าครึ่งแล้วก็มีน้ำมะพร้าวด้วยถุงละ20 บาท นะครับเผื่อลูกค้าสนใจ อยากได้ น้ำมะพร้าวไป รับประทานนะครับ ก็จะมี หลังคานะครับ หลังคาที่กางได้สีเขียว แล้วก็มีโต๊ะนะครับ มีโต๊ะมีป้าย บอกราคานะครับ แล้วก็พัดลมนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่า ไปขายของตลาดเนี่ย เขามีวิธีขั้นตอนอย่างไรนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนได้ รับชมนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะมีไอเดียทำอาชีพเสริมขายของวันหยุดหรือ ต้องการรับไอศกรีมเราไปขายก็ มีบริการนะครับ ตอนนี้กำลัง เริ่ม จะขยาย ให้เพื่อนๆนะครับ ที่สนใจอยากทำ ขายช่วงเวลาว่าง แต่มีเงื่อนไขนะครับ คือทางลูกค้าต้องเตรียมถังแล้วก็ต่อรถพ่วงแบบนี้เองนะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานบริษัท แต่ผมไม่ได้ไปรับนะครับผมทำเอง แล้วก็ได้มีโอกาสขายเล่ก่อนหน้านี้ที่ชลบุรีนะครับ เพราะว่าผมเคย ทำงานบริษัท ระหว่างทำงานบริษัทเสาร์อาทิตย์ผมก็เคยขายช่วงโควิดนะครับ โควิดที่1ที่2เนี่ย ยังขายดีอยู่ โควิดที่3ขายไม่ดีละ มันค่อนข้างที่จะ อันตรายนะครับ ก็หยุดขายไปนะครับ ครั้งนี้มาเริ่มใหม่แต่ยังไม่ได้เริ่มขายเล่นะครับ ขายเล่อาจจะเริ่มเร็วๆนี้ แต่ตอนช่วงนี้ก็เดี๋ยวลองดูตลาดนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวให้แฟนเฝ้าตลาดแล้วผมอาจจะวิ่งเล่นะครับ ในอนาคตต่อไปก็จะอาจ เปิดแฟรนไชส์ให้เพื่อนๆได้ลองมาขาย ถ้ามีใครสนใจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่ตลาดวันนี้บ๊ายบายครับ ตอนนี้ก็แวะรับลูกชายนะครับเลิกเรียนพอดี สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อยัง
ไอ้ครับ
สวัสดีครับ
กูกันกับพ่อ
ช่วงนี้เด็กเขาก็จะเลิกเรียนประมาณเที่ยงนะครับ คุณครูก็ให้เลิกเที่ยง ถึงวันที่เท่าไหร่นะ
สัปดาห์นี้สัปดาห์นี้
ถึงวันที่เท่าไหร่เลิกเที่ยง
ก็พรุ่งนี้สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียว
อ๋อ สัปดาห์เดียว อาทิตย์หน้าก็ปกติ เลิก3 โมง
กัน นะ
โอเค เดี๋ยวเราไปตลาดกันนะครับ ตลาดมาบยางพร
ใช่
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงตลาดแล้วนะครับ พอดีวันนี้ออกมาเร็วนะ โดยปกติถ้าเราจะมาขายตลาดนัดเนี่ยเขาจะมีเวลาเปิดของเขาก็คือ เปิดมันจะมี2กรณี กรณีที่1คือมีร้านประจำเขาจะเสียค่าที่ เป็นเดือนนะครับ อย่างของเราเนี่ยจะเป็นขายแบบจร ขาจรเขาเรียกขาจร มีขาจรกับขาประจำมี2กรณี นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเป็นจร พอจรปุ๊บเนี่ย คนดูแลตลาดเขาจะ เริ่มมาประมาณตั้งเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง บวกลบไม่เกิน20นาทีประมาณนั้น อันนี้ วันนี้เรามาเร็วนะครับ พอดีว่าแวะไปรับลูกชายด้วยลูกชาย ช่วงนี้เขาให้เข้าไปเรียนปกติ แต่ว่าให้เลิก เที่ยง นะครับ เราต้อง ออกมารับลูกชายแล้วก็เตลิดมาเลยนะครับ เราก็มาถึงปุ๊บมันก็ รอ รออย่างเดียว <laughs> นี่ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ นี่คือร้าน ตลาดมาบยางพร ครับ มันจะมีร้าน ปั่นผลไม้นะครับ แล้วก็ขนมโตเกียว หลายๆร้านนะครับ ช่วงนี้ช่วงบ่ายโมงนะ บ่ายโมงเขาก็จะมาเริ่มตั้งนะครับของผมเป็นตลาดจร ตลาดจรก็คือไม่ใช่ร้านประจำ ส่วนร้านประจำเนี่ยเขาจะมาตอนไหนก็ได้ เพราะเขาทำเป็นล็อกของเขา แต่ส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็น ขาจรมาแต่ไม่อยู่จุดเดิมนะครับ มันก็จะแล้วแต่ผู้จัด อันนี้ของข้าว ค่าที่ต่อวันที่ถามเพื่อนตลาดด้วยกันก็อยู่ประมาณ140 บาท ต่อวันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มาอุดหนุนด้วยนะครับ
มี
โอเค นี่ตอนนี้เวลาบ่าย 3นะครับ ตั้งร้านเสร็จตั้งแต่บ่าย 2ได้ ขายไอติม ไอติมไหมครับ สรุปนะครับ วันนี้ก็ มาขายที่ตลาดมาบยางพรนะครับ ก็ตั้งร้านเสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมขาย เวลานี้ก็รอลูกค้าแต่ขายได้เรื่อยๆนะครับ ขายกับพ่อค้าแม่ขายเพราะแดดมันร้อนมากนะครับ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนด้วยนะครับ ตลาดนัดมาบยางพร มีมะพร้าวสด มีมะพร้าวน้ำมะพร้าวถุง20 บาท เดี๋ยว แดดมันร้อนนะครับ อันนี้มาตั้งเวลาออกนะครับ ถ้าใครสนใจอยากมาขาย เวลาออกก็ บ่ายโมงนะครับ แล้วแต่ให้มาถึงนี่ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง นะครับ ผู้จัดเขาก็จะเตรียมจัดตลาดสำหรับเล่เราต้องมาก่อนครับ ก่อนพวก ร้านประจำนะครับ ร้านประจำก็จะเสียรายเดือน แต่ร้านเล่เนี่ยก็เสียเป็นรายวันนะครับ แล้วแต่ ว่า พ่อค้าแม่ขายชอบแบบไหน แต่ความสะดวกประจำดีกว่านะครับ มาสายก็ได้ เพราะว่าเขามีล็อกของเขา แต่ถ้าเป็นเล่อะจรเหมือนผมมาเนี่ยมันเหนื่อย เพราะแดดมันร้อนต้องมาตั้งร่ม นะครับ ตั้งร่มตากแดด วันนี้มาตลาดมาบยางพรครั้งแรกนะครับ มันก็จะประมาณ อุปกรณ์ที่เตรียมมาไม่ค่อยครบเท่าไหร่เพราะแต่ละตลาดไม่เหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนด้วยนะครับ ตี๋พุงย้อย Channel สวัสดีครับ